สร้างสระว่ายน้ำเป็นล้าน แต่ผมเล่นแค่สองสามครั้ง
แล้วทำไมแบบพี่แมนสร้างมาเป็นล้านทำไมถึงไม่เล่นคะ
เผอิญว่าพี่รวยไอ้น้อง เงินพี่เหลือ ว่ายหรือไม่ว่ายก็คงไม่เป็นไร เพราะว่าเนี่ยพี่สร้างมาเพื่อปรับฮวงจุ้ยบ้านพี่แค่นั้นเอง
ปรับฮวงจุ้ยยังไง
ก็นี่มันอยู่ตำแหน่งทิศเหนือไง ก็เติมธาตุน้ำเข้าไป
สายคนธาตุร้อนน่ะจะต้องอยู่ใกล้สระว่ายน้ำ
ใช่ คนธาตุร้อนจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่คนธาตุเย็นจะอยู่ฝั่งนู้นให้มัน balance กัน
คน คนธาตุเย็นจะต้องอยู่ฝั่งร้อน เพื่อปรับร่างกายให้มันสมดุล พอร่างกายสมดุล ความคิดสร้างสรรค์จะเกิด สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเยอะมากสระว่ายน้ำไม่ได้มีไว้ว่าย
มันไม่ย้อนแสงเหรอ
แต่มีไว้ปรับสมดุลร่างกาย ปรับฮวงจุ้ยของสถานที่ที่อยู่ มีกำแพงน้ำหลากกระตุ้นให้น้ำมันระเหยขึ้นไปอีก กำแพงที่แบบมันสามารถปล่อยน้ำออกมาได้ น้ำจะไหลออกมา กำแพงน้ำล้น
สร้างมาเสียไปเท่าไหร่คะ
หลายล้านนะ ต้องมีคนดูแลค่าสวิตเดือนหนึ่งก็ประมาณหลักหมื่น มีค่าสวิตต้องจ้างมืออาชีพมาดูแลแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช่
มีค่าเติมสารของเขาเข้าไปเพื่อให้น้ำมันสะอาดอะทุกเดือนเดือนละหลักหมื่น เป็นระบบเอ่อผสมรู้สึกจะเป็นน้ำแร่ เป็นระบบน้ำแร่ระบบสูตรใหม่
เป็น เป็นสระน้ำแร่ค่ะ
สระน้ำแร่เป็นสูตรใหม่แล้ว
เด็ก
เด็กๆก็มาสไลด์บ้างนิดหน่อย
ๆเด็กๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเพราะพ่อแม่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
ใช้เงินไม่กี่ล้านปรับฮวงจุ้ยธาตุให้มันให้ธาตุในร่างกายมันสมดุลขึ้นพอธาตุในร่างกายสมดุลก็ทำธุรกิจง่ายประสบความสำเร็จง่ายป่วยน้อยลง อยากให้รีวิวส่วนไหนของบ้านอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ